สวัสดีครับยินดีทุกท่านเข้าสู่ช่องแม่นเต๋อ Channel นะครับ วันนี้ มากินข้าวท่ามกลางบรรยากาศ ห้วยหนองคลองบึงนะครับ นี่ครับห้วยหนองด้านหลังก็จะเป็นสวน เขาเรียกว่าสวน ดอกบัวนะครับ อยู่เขื่อน นะครับวันนี้ก็ได้แกงขี้เหล็กครับ นี่ครับ ขี้เหล็กเก็บอยู่ ต้นไม้ข้างทาง <laughs> นี่ครับ หนังงัว หนังควายน้อย หรือว่าหนังเค็มครับ กับข้าวเหนียวฮ้อนๆครับมาครับ มา กินข้าวนำกันครับ ข้าวกันนึ่งออกมาแบบฮ้อนๆนี่ กับบรรยากาศแบบ เย็นๆครับ มาเด้อครับ เตรียมกับข้าวกับปลามากินนำกันครับ นี่ครับ แกงขี้เหล็ก หรือว่าแกงอุจจาระเหล็ก ร้อนๆ นี่ครับ หนังเค็ม เผากว่าครับ เผาไฟดีๆก็มาทุบๆๆบาด แซ่บ กลับมาต้มนานๆ จนอ่อนครับ มีคนสัญจรไปมาเนี่ยครับ เป็นบรรยากาศของธรรมชาติ เขาจะมาซิดเบสครับ ซีเบสพวกปลากดไหมครับ สดครับ ข้าวเช้ายังไม่ได้กินครับ เผื่อจะกินข้าว บ่ายโมงครึ่งเลยพี่น้อง มีลูกโดดเนาะ ข้าวเหนียวกระสมซื่อขนาด ติดมือ แกงผักขี้เหล็กนี่ก็ใส่หนังเค็มนี่เข้ากันเด้อครับ ใส่หนังอื่นบ่อยากเข้าปานใดเบิ่งครับ อื้อหือ โอ้ลูกโดด คือสิฝนตกเนี่ย ครึ้มๆ แล้วก็ลมพัดดีขนาด <coughs> จะเอาสาดมาปูนอนคือหยังนี่ ผักขี้เหล็กนะครับ มันขม ถ้าไผบ่มักขมกะ ต้มหลายๆน้ำด้วยครับ ของผมต้ม2น้ำ น้ำแรกต้มแล้วก็ เทน้ำออก เติมน้ำใหม่ใส่ครับ ต้มน้ำที่2แบบนี้ครับ <coughs> น้ำที่3จังเอาครับ อย่างปรุงพร้อมเลย มันยังบ่ขมปานใดครับ ถ้าผู้ใดมักแบบขมๆกะ เอาน้ำแล้ว เอาน้ำแรกเลย ขม <coughs> ก็บ่ได้เล่นดินใส่ ข้าวเหนียวก็ติดมือแท้ โอ้เผ็ดเด้ครับ ลูกโดดนี่ เผ็ดอีหลี หนังเค็ม ว่าอยู่ตรงนี้นะ ช่วงแล้งครับ ก็จะมีพวกเด็กน้อยนักเรียน พวกวัยรุ่นครับ <coughs> มานั่งเต็มเลยครับยาวเลย มันอากาศบรรยากาศมันเย็น ตอนแรกมาพระอาทิตย์ตกดินครับ งามตัวนี้ โรแมนติกเลยครับ ข้าวเหนียวติดมือ <coughs> อื้อหือ <coughs> พริก ลูกโดด อื้อหือ ช่วงนี้บรรยากาศ ยามไร่ยามนา หลายคนก็คือสิเฮ็ดไร่เฮ็ดนาแล้วเบิดแล้วนะครับเนาะ <coughs> บางคนก็บ่ดำ หว่านเอาเลย <laughs> ดำมันซ่าพุ่นน่ะ สนุกย่ำ ฟังเสียงด้วย กึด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  ม่วน <laughs> แล้วล่ะครับ ก็ ขอขอบคุณ ทุกคนเด้อครับที่รับชมจนจบคลิปเนาะ ผมก็ขอฝากช่องแหน่เด้อครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe กดติดตาม นะครับ และก็กดกระดิ่งนะครับ เพื่อเป็นการแจ้งเตือน ในการรับชมในคลิปต่อๆไปของผมนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้เฮ็ดคลิปต่อๆไปเด้อครับเด้อ